ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนชาว Minecraft นะครับ วันนี้ ไอ้2คลิปก่อนหน้า ใช่ไหม มันเป็น ถือว่าเป็น EP พิเศษแล้วกัน เพราะว่า จะเล่นก็ไม่ได้เล่นที เซิร์ฟหายบ้างแหละ แล้วก็มี เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้แบบไม่สามารถเล่นได้ ก็เลยแบบเอามา
เซิร์ฟก่อนหน้าถือว่าเป็น EP พิเศษ
สร้าง EP ใหม่พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อ ท่านเทพ ดูแค่ตัวละครก็เทพละ มนุษย์หิมะ แล้วตัดไม้รอมหาเทพเข้ามา จังหวะนี้ก็ตัดไม้ไปก่อน <laughs> อะไรอะครับเนี่ย นี่ <laughs> อะไรของท่านคุณเอ็มครับเนี่ย โอ้โห เอ้าผิด ทำมาได้ ก็เนี่ยบอกจะสร้างบ้านภูเขาเปลี่ยนแนวก่อนหน้านี้จะมีสร้างบ้านหลายแบบมีบนต้นไม้ใต้ดินใช่ไหม แล้วมันต้องมีอย่างอื่นด้วยไม่เคยสร้าง
ใต้น้ำ
ลอยฟ้ารู้สึกว่าจะเคยละ โอเค ตัดไม้กันก่อน เอาไปให้ได้มากที่สุดแล้วกัน Let's go เป็นป่าสีขาว ชอบไปลายไม้มันสวย สีมันเหมือนครีมนมมันหวานน่ารักพูดแล้วนึกถึงตาโอหน่อย เราตัดไม้เรื่อยๆครับ นี่ไง โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องหน่อย ทำที่บ้านเลยวะ ไม่มาไหนขอยุ่ง เดี๋ยวเราต้องไปหาเรื่องก่อนว่าจะสร้างความจริง
แล้วเราต้องไปหาทำเลกันก่อน เฮ้ย คุณเอ็มหายไปไหนแล้ววะ เอ้ยเผลอแป๊บเดียวเอง ตัดไปเรื่อยๆขวานพังอาจจะดี
Creeper วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อเพื่อนเอ็ม อ้าวอะไรแล้วเพื่อนเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องแกล้งเพื่อนเอ็มแล้วจังหวะนี้
เอโย creeper
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาละครับเอาละครับ
<laughs> ยังไงยังไง เอาหาพันเอ็มยังไหวอยู่ มานี่มานี่มานี่ <laughs> เฮ้ยไม่ระเบิดได้ไงวะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุม <laughs> ไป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 อ้าวตาย โธ่เอ้ย โอ้โหจะแกล้งเพื่อนเอ็มสักหน่อย <laughs> แมงมุมแมงมุม เฮ้ยโอ้โหวิ่งเร็วจังวะ <laughs> นี่ไง ดูซิเพื่อนเอ็มว่าอะไรบ้าง ยังนะ เอาพวกมาด้วย ไม่ใช่ดิ นี่ go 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 ในนี้น่าจะมีหิน โอเคแล้วหินล่ะ ระหว่างรอเช้าเรามาตัดไม้กันดีกว่า ไม่เช้าแล้วทุกคน เช้าแล้ว เราน่าจะไปหาทำเลสร้างบ้านกันได้แล้วล่ะ แต่อยากตัดให้ขวานมันพังว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเสียงระเบิด ใครโดนอะไรวะเนี่ย เพื่อนเอ็มหรอมั้ง เอาพังแล้ววะ ไปไปไป มีต้นโอ้โห มีต้นอ่อน30ต้นก็น่าจะพอนะ ในการย้ายพื้นที่ใหม่หรือว่า โอ้เป็นรูเลย2ตัวเน้นๆตรงนี้ Creeper เฮ้ยคนนี้ไม่เอานี่ไปด้วย อะไรทำเราทิ้งไว้เนี่ยไฟ ตื่นเต้นว่ะผจญภัยอีกสักรอบจะเป็นอะไรวะ เปิดซีซั่นใหม่2 EP แรกเป็น EP พิเศษ อ้าวเพื่อนเอ็ม จะผ่านแล้วทุบเท้า <laughs> ขโมยเท้าเพื่อนเอ็มไปแล้ว เฮ้ยมีหมูอยู่นี่ เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนจะเป็น ไบโอมที่มีดอกไม้ปะ เฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ ระหว่างทางการเดินทางเราก็จะเก็บทรัพยากรไปด้วยนะ อาจจะเป็นผมที่เก็บนะ เพื่อนเอ็มจะเป็น นักเดินทางที่ตามหาทำเลในการสร้างบ้านซะส่วนใหญ่ แล้วก็เพื่อนเอ็มจะเป็นคน ก็เก็บเนื้อนะ ผมจะมองหาทรัพยากรทั่วไป พวกหิน ต้นไม้พวกนี้ ซึ่งก็ได้มาเยอะ ผจญภัยผจญภัย เย้ ฮึบ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะหิว ซะแล้ว มันจะวิ่งไม่ได้แล้วผมเนี่ย เฮ้ย ยังไง <laughs> ตั้งหลักว่ะ ตั้งหลักแล้วกินเนื้อ อ้าว โอ้ นึกว่าจะแบบ กินเนื้อแล้วกระโดดวิ่งเงี้ย กินเนื้อแล้วลงเฉย โอ้ยนี่มัน ตกลงไปนี่มีเรื่องแน่ๆเลวี เลวีเล็กๆ ตกลงไปนี่ขนลุกเลยอะ <laughs> มีเหล็กมีถ่าน แต่ตรงเนี้ย ดูดิ มันเรียบผิดปกติปะ เอ็มเอาแล้ววะมันเอ็มลงมาแล้ว ฮึบ ถ้าตกลงไปมีแต่น้ำตกลาวาคือบันไล เฮ้ยเพื่อนเอ็มจะสร้างตรงนี้นะ มันทองวะ <laughs> ลั่นลั่นลั่น ลั่น นั่นถ่านทองเหล็ก ใช่ทองจริงไหมน่าจะใช่แล้ว ตรงนี้มีถ่าน กับเหล็ก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดี๋ยวตกค่อยๆเดิน ปึ๊บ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 ช่วยครับ หลบ เอ้าโถโดนแกล้ง เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ โดนแกล้งไปเอ็มตกไปแล้วอะ เราควรจะโดดตามลงไปนะเพราะเรามีไม้ ฮึบ ปุ่ม ไหนนะตรงไหนนะที่แบบสงสัยเป็นทองอะ ตรงไหนวะ นี่ไงทองจริงๆ เออไม่ดีแล้วอย่างงี้ไม่ดีแล้วต้องรีบขึ้น ฮึบฮึบฮึบ โอเค เหมือนว่าจะใช้ชีวิตในนี้ไปก่อนนะ ขุดถ่านครับ พวกผมเป็นคนเอาถ่าน พังเลยทีเดียว เรามีโต๊ะคราฟปะไม่มี อะไรครับ อะไรครับ กด emoji สักหน่อย ใช่ปะ emote เฉยๆ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ผมไปปรึกษาเลย ทำอะไรไม่เคยปรึกษากันก่อนเลย เอเมอรัล ทำไมมันแลดูอันตรายกว่าเดิมวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอเมอรัล emote <laughs> เอเมอรัล emote emote นี้ได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ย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  โอ้ โอ้ย โอ้โห เพื่อนจะทำทางได้ปะ โอ้โห จบจัดเลยเพื่อน แค่จะกด emote เลยกัน กดผิด ไปกดตีเพื่อนเอ็มตกลาวา อุ๊ย ถ้าเกิด ตกลาวาที่จบเลยนะเนี่ย เอายังไงดี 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 เอาเป็นว่าผมก็ต้องขอพอเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ขอไปรับประเดี๋ยวก่อน จังหวะนี้แหละ คามุย